สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดข่าวเรื่องกระแสที่รุนแรงตอนนี้ ให้พี่น้องได้ฟังกันครับ คือประเด็นอะไร วันนี้เป็นวันไต่สวน ที่นายกอุ๊งอิ๊งครับจะเข้าไป ให้การไต่สวนต่อศาลรัฐธรรมนูญ หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ออกมาครับ บอกว่าจะไปหรือครับบางคนก็บอกว่า คนอย่างนายกอุ๊งอิ๊งนี่จะสามารถไปสู้หน้ากับศาลได้หรือเปล่าครับ จะไปอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งต่อศาลหรือเปล่าครับ นั่นเป็นการปรามาสครับ ปรามาสนายกอุ๊งอิ๊งครับ แต่ผมก็เชื่อว่านายกอุ๊งอิ๊งไป เพราะว่าศาลเนี่ย เขาให้แค่2คนครับและนายกอุ๊งอิ๊งอีกก็เป็นหนึ่งนะ ในการที่จะไปให้ปากคำ และกสมช.เราก็ได้เห็นว่า ขบวนการพวกนี้ครับที่พยายามวาดฝันครับ พยายามที่จะเหมือนเล่นไฮโลอยู่ตอนนี้ก็ยักกันมั่วไปหมดครับ ไม่ว่าจะผสมระหว่างเพื่อไทยภูมิใจไทยครับ ยกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีผมบอกว่า มันไม่ใช่เล่นลิเกนะเว้ย นี่มันการเมืองนะ เพื่อไทยเนี่ยเขาจะยอมลดตัวนะ ไปจับมือกับภูมิใจไทยขนาดนั้นเชียวเหรอครับเพื่ออะไรครับ ผมยังไม่เห็นเหตุผลในเพื่อไทยที่จะไปจับมือกับภูมิใจไทยที่จะให้ประยุทธ์จันทร์โอชา มาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับ และจะเอาคำ ตอบ ไปตอบกับพี่น้องประชาชนได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ครับ หัวเด็ดตีนขาดก็เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าอยู่ดีๆแล้วครับพรรคภูมิใจไทยจะไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยนี่ครับ ผมฟันธงตรงนี้ครับไม่มีทางอยู่แล้วครับ ถ้าอย่างนั้นครับพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยครับ ก็เท่ากับว่า ภาระต่างๆบ่วงที่ผูกคอพรรคภูมิใจไทยอยู่นั้นนะครับหมดไปแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับ แต่พรรคเพื่อไทยนี่สิครับ ต้องเก็บหนักตรงผมบอกเลยครับ ถ้าเกิดเล่นการเมืองอย่างนั้นนะ แต่ผมก็เชื่อว่ามันไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับมันไม่มีแน่นอน นะครับ ถ้าบอกว่าไม่มีทางไปแล้วต้องไปพึ่งพาพรรคภูมิใจไทยนะครับเท่ากับพรรคเพื่อไทยนะครับ หมดซึ่งทางไปแล้ว ไม่สามารถที่จะตอบพี่น้องประชาชนได้แล้วครับ FC ต่างๆนี่หนีหายกันหมดเลย ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ แต่ผมก็เชื่ออีกนัยยะหนึ่งว่าไม่มีทางครับที่จะเป็นไปได้ ผมบอกเลยครับ จะเป็นจะตายก็แล้วแต่ครับ พรรคเพื่อไทยเองนะครับถึงนายกอุ๊งอิ๊ง จะโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่จริงๆนะ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ครับไม่มีอะไร คือฝ่ายวาดฝันก็ฝันนะฝันอยู่ทุกวันครับพยายามนะที่ผมบอกว่ายักกันมั่วไปหมดเลยครับ สับกันไปมั่วไปหมด ว่าแม้กระทั่งบอกว่าพรรค ประชาชนนี่ครับสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนี่ครับก็ไปคุมกรรมาธิการ ก็เป็นพรรคร่วมไม่ต้องมีรัฐมนตรีก็ได้ ถ้าเป็นหลักการอย่างนี้ครับ ผมบอกมึงคิดได้ยังไงล่ะ มึงเชื่อเหรอครับ ไอ้งูเห่างูจงอางอย่างพรรคภูมิใจไทยนะครับ ที่ข้างหลังเน่าเฟะอยู่ตอนนี้ฮะ ที่จะฮุบประเทศอยู่นี่ครับ อยู่ดีๆมันจะยอมคาย ยอมทำตามข้อเงื่อนไขของพรรคประชาชนเหรอครับไม่มีทางอยู่แล้วครับ ไม่มีใครโง่หรอกครับ ไม่มีใครเป็นควายให้ไปหลอกหรอกครับ มีแต่นักวิชาการที่วาดหวังไปเองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่มีทางครับ คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับเขาไป วันนี้แหละเขาไปครับ หลายคนบอกว่าไปลาออกหรือเปล่าผมเห็นเทพไทยเสนพงศ์ออกมาพูดครับ อาจจะไปอ้ำอึ้งหรือเตรียมเอกสารไปยื่นต่อ ศาลรัฐธรรมนูญแก้ข้อกล่าวหาครับ นั่นเป็นการปรามาสไงอย่าลืมว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะเทพไทยครับ มึงน่ะมันไม่ต่างกับหมาขี้เลื้อนครับ เขาน่ะวิจยยุทธเนี่ย ถ้าไม่แน่จริงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรอก อย่าลืมว่าวุฒิภาวะของ นายกอุ๊งอิ๊งนี่ครับผมเชื่อว่า มากกว่า เทพไทยเสรพงษ์หลายขุมครับ เพราะว่า ตัวของเทพไทยเสนพงษ์นะครับมีแต่แหกปากพูดเท่านั้นครับ ตัวเองอ่ะโดนปัญหาอยู่ในเรื่องของการเมืองครับ แต่นายกรัฐมนตรีเขามาตามระบอบประชาธิปไตยครับเขายังไม่มีแผลอะไรเลย ไอ้ที่คาดการณ์บอกว่านายกรัฐมนตรีจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั่นเป็นการคาดการณ์ของพวกมึงครับ อย่าลืมว่าศาลต่างๆที่เขาพิจารณานะครับ การพูดการจาเนี่ยครับ มันก็พูดจากันไปครับ แต่ถ้าไม่มีการกระทำบังเกิดผลขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเอาผิด ทางกฎหมายได้ครับ ผมเชื่อ ค่อนข้างจะ 90% แล้วครับว่าอย่างไงซะครับนายกรัฐมนตรีนี่รอด นะครับ นอกจากมามีปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ขั้นตอนในการที่จะต่อไปนะครับก็ว่ากันไป นะครับ แต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้ลากยาวครับ เพราะว่า วางตัวของพรรคเพื่อไทยเองก็มีครับ ท่านอาจารย์ชัยเกษมเอง ก็มีอยู่ครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีใครซะเลยครับ คือพรรคร่วมเองก็นิ่งนะผมบอกพรรคร่วมเองก็นิ่งครับ ก็ต้องให้ความเคารพของพรรคร่วมแหละครับ ที่พยายามที่จะเกาะกลุ่ม พยายามที่จะทำการเมืองให้มันเดินต่อไปได้ครับ แต่มันมีนักวิชาการพวกนี้ไงครับ พยายามที่จะเอาตามมโนตัวเองครับว่านายกรัฐมนตรีจะหลุดไปแล้วครับนะ บอกว่าแหมทายมาเลย ยังไงก็ไม่พ้นประยุทธ์จันทร์โอชาอนุทินชาญวีรกุลครับ ต้องบอกว่าในแนวความคิดของนักวิชาการ หรืออาเจียนต่างๆนี่ครับ มันใช้ไม่ได้ ต้องบอกใช้ไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับ มันต้องมองปูมหลังด้วยสิครับไอ้บ้านเมืองวุ่นวายอยู่ตอนนี้ครับ เป็นนายกอุ้งอิงทำหรือครับเปล่าครับ ที่เปิดแผลมานี่ครับ มันก็ในอดีตทั้งนั้นครับ เป็นเรื่องเก่าๆทั้งนั้นครับที่เปิดแผลขึ้นมานี่ครับ และจึงจะขนพวกนี้เอาซากศพพวกนี้ครับมาตั้งมาสตาฟขึ้นครับ เพื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้วครับ แค่เอ่ยชื่อนี่ก็จะอ้วกอยู่แล้วครับ เหม็นเน่ามาตั้งเยอะแยะ ยังจะจับมาตั้งครับ ผมก็แปลกใจจริงๆว่ามันมีแนวคิดอะไรครับ สถานะคนพวกนี้ครับ มันขาวสะอาดพอที่จะมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วให้คนสรรเสริญเหรอครับให้คนยกย่องเหรอครับ ในอดีตก็เน่าเฟะอยู่แล้วครับตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหนึ่งชื่อสองก็แล้วแต่นะครับตามชายแดนตามตะเข็บชายแดนอยู่ตรงนั้นครับ ที่มันสูญเสียอยู่ตอนนี้เพราะใครล่ะครับไม่ใช่เพราะพวกนี้เหรอ ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาครับ แต่คนที่เอาคืนมาเนี่ยครับอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ ประกาศให้ชาวโลกรู้ประกาศให้คนไทยรู้ว่าการสูญเสียที่ผ่านมาเนี่ยครับเราเสียดินแดนไปตั้งนานแล้วครับ มาถึงการรบราฆ่าฟันในครั้งนี้ครับเราถึงได้เห็นความชั่วความเลวของพวกนี้ไง แต่สันดานนักวิชาการครับ คือกูเกลียดอ่ะ กูมีอคติต่อตระกูลชินวัตรนะครับกูไม่เอาครับ กูอยากได้พวกนี้ครับ แต่ถ้ามึงอยากได้พวกนี้มึงถามพี่น้องประชาชนหรือยังถามตีนพี่น้องประชาชนหรือยัง ว่าเขายอมหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ว่าคิดไปเองไปเองว่ากูอยากได้อย่างนี้กูอยากทำอย่างนี้ไม่ใช่ครับทำไม่ได้หรอกครับ และผมก็เชื่อมั่นว่า ไอ้สิ่งที่มันคาดหวังไว้ครับสิ่งที่มันมโนนั่นน่ะไม่มีทางครับ แน่ ยักจนมั่ว สับไปสับมาครับจนหลงแล้วว่าตัวเองพูดอะไร ต้องการอะไร ต้องการในแนวความคิดของตัวเองครับ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลย นั่นหมายความว่าไงครับ ประเทศชาติมันจะเน่าเฟะขนาดไหนกูไม่สนใจทั้งนั้นครับใครจะบริหารที่มันเน่า บริหารล้มเหลวมาเป็น10 ปี 20 ปีกูไม่สนใจทั้งนั้นครับ พูดอยู่คำเดียวว่ากูเกลียด ตระกูลชินวัตรกูเกลียดตระกูล ที่มาจากทักษิณชินวัตรเท่านั้นครับ เราก็ได้เห็นว่าปูมหลังพวกนี้ครับแต่ละตัวแต่ละตัวผ่านคุกผ่านตารางมาหมดครับคดโกงประเทศมา อยากได้ผืนดินของประเทศอยากได้ กรรมสิทธิ์ ในที่สาธารณะต่างๆเราก็เห็นอยู่แล้วครับ และเชื่อหรือก็ว่าพี่น้องประชาชนจะรับได้ครับเขารับไม่ได้หรอกครับ เขาเห็นสันดานพวกนี้อยู่แล้วครับเขาจะไปยอมได้ยังไง มันไปไม่ได้ก็ยุบสภาครับ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัว พี่น้องประชาชนรู้อยู่แล้วครับ ในเส้นทางในการเดินของ รัฐบาลนี้ครับ มันมีพวกหมาบ้ามันมีพวกเสือ ที่จะคอยตะกบอยู่ เขารู้อยู่ครับในการเส้นทางพวกนี้ ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ที่บอกว่าพรรคนั้นจะมาพรรคนี้จะมาเนี่ยเขาไม่มีทางครับ พี่น้องประชาชนเขากินข้าวหมดแล้วเขารู้หมดแล้ว ว่าสันดานพรรคไหนเป็นยังไงครับเห็นแก่พี่น้องประชาชนหรือเปล่าครับความพยายามของพรรคเพื่อไทยเองพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยครับที่จะนำพาความเจริญ นะการมีเงินมีทองต่อพี่น้องประชาชนนี่ครับ ต้องบอกว่าเขาน่ะมั่นอกมั่นใจ เขาตั้งใจที่จะทำครับแต่มันมีปัญหากับพวกนี้ ที่คอยขัดแข้งขัดขา ไม่ให้รัฐบาลทำงานครับไม่ให้พรรคแกนนำทำงานเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้ามันมีผลงานมาแล้วครับในอดีตเราก็เห็นอยู่แล้วครับพรรคไทยรักไทย ในการทำงานครับนำนโยบายต่างๆสู่พี่น้องประชาชนครับจับต้อง เชื่อถือได้ครับ เขากลัวไง มันดิ้นตายอยู่ตอนนี้ครับ เพราะเหตุผลนี้นะ มันถึงไม่ ยอมให้พรรคเพื่อไทยทำอะไรเลยครับ ยิ่งพรรคประชาชนมาด้วยครับ เราจะได้เห็นสันดานธาตุแท้จริงๆครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับพรรคภูมิใจไทยหรอกครับ เนี่ย ยิ่งนานวันเข้าเราจึงเห็นว่านะเห็นสันดานมันครับ ว่ามันคิดยังไงกับพี่น้องประชาชนครับ มันใช้แต่วาทกรรมเท่านั้นแหละครับ บอกว่าพรรคนี้มาจากประชาชนไม่ต้องลงทุนไม่ต้องซื้อเสียงมาครับแต่ปรากฏว่าไม่คิดไม่สร้างอะไรเลยครับนะ จะโชว์หล่ออย่างเดียวจะเอาดีอย่างเดียวครับเอาชั่วใส่คนอื่นครับ นะ ตกปลาในบ่อเพื่อนอย่างเดียว นั่นหมายความว่าสังคมเขารับทราบแล้วครับ ไม่มีทางแล้วครับ เพราะว่าการรบครั้งนี้กับกัมพูชาเราเห็นได้ชัดครับ ว่ามันมีกระบวนการพวกนี้อยู่ครับ ที่จะเขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีครับ และก็สมรู้ร่วมคิดกับต่างประเทศ มันไม่ใช่รัฐบาลหรอกครับไอ้ฝ่ายค้านนี่แหละครับเขมรน้อยนี่แหละมันเป็นหลักแหละนะ พยายามที่จะนะเจรจาพยายามที่จะทำให้มันนะไปในทางเดียวกันกับคนทั้งนอกประเทศครับนะพยายามกวนน้ำให้ขุ่นในประเทศตอนนี้ครับ สันดานตัวเองก็เลวอยู่แล้วครับ การคดโกงเนี่ยมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเลือกตั้งต่างๆครับ นักวิชาการก็เห็นวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าแหมมีการนะเอาเงินไปซื้อเสียง ให้ได้มาซึ่งเสียง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่ครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นต่างๆนี่ครับ มันก็รู้อยู่แล้วครับ มันไม่มีพรรคไหนหรอกครับ มันมีอยู่พรรคเดียวครับ แม้กระทั่งอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างชวนหลีกภัยเองครับ ออกมาบอกแพ้เงิน แพ้การซื้อเสียงครับ ทั้งที่พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ลงนะ มันก็มีไม่กี่พรรคเลยที่ลงไปนะครับ ไม่ต้องบอกก็เดารู้ว่าพรรคไหนซื้อครับ แต่ตอนนี้กลับจะยอมรับครับพรรคการเมืองแบบนี้ครับสกปรกแบบนี้ นั่นหมายความว่ามึงก็ขี้ดีๆนี่เองครับ มึงไม่ใช่ทองนะครับ เราเห็นได้ชัดว่า ไอ้พวกนี้ครับ ผมต้องพูดเพราะอะไรครับ พวกว่าอาเจียนพวกนี้ฮะมันไม่ใช่ว่าเป็นนักวิชาการที่สร้างความรู้ประเทืองปัญญาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ มันกลับทำให้พี่น้องประชาชนหงุดหงิดครับทำให้พี่น้องประชาชนนี่ครับเบื่อหน่ายการเมืองครับ ที่จริงแล้วการเมืองไม่มีอะไรครับ นักการเมืองเขาก็ดีๆเนี่ยครับ การใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ย จริงอยู่ครับ ใครผิดก็ว่าไปตามผิดครับ มีการแจ้งความมีการแจ้งคดีครับ ฟ้องร้องต่อศาลไปนะฮะมีการลงโทษกันอยู่ก็เยอะแยะไปขบวนการมีครับ ไม่ใช่ว่าให้นักวิชาการมาตัดสินครับ ไม่ใช่บอกว่าแหมนักวิชาการพูดอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้เป็นยังไงครับตอนนี้นายกรัฐมนตรียังไม่หลุดจากตำแหน่งแล้วครับ ตั้งนายกใหม่แล้วครับ ไอ้คนนั้นก็จะมา ไอ้คนนี้ก็จะมาครับทายก็ไม่ถูก วิพากษ์วิจารณ์ไม่เคยถูกเลยครับ แต่แม่ก็ถามกันจังครับ สื่อต่างๆก็ถามกันจังครับ ถามเพื่ออะไรครับ ถามให้บ้านเมืองวุ่นวายเหรอ มันจริงอย่างที่ว่า มันจริงอย่างที่คิดจริง ๆ ครับนะว่าบ้านเมืองมันวุ่นวายก็เพราะพวกนี้ครับ สันดานนักวิจารณ์ สันดานนักข่าวเนี่ย ซึ่งไม่ได้มองว่าประเทศชาติมันเสียหายหรือเปล่ามันวุ่นวายหรือเปล่าครับ ทำไมผมพูดบ่อยครับ เพราะว่าผมเห็นว่าองค์คาพยพพวกนี้ครับ การทำงานของรัฐบาลมันดีขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการปราบยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นการ จัดระเบียบสังคมอยู่ตอนนี้ครับ เขาทันใจนะครับ เขาไม่ได้ช้านะ เขาพยายามที่จะเร่งอันไหนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยได้เร็วครับเขาก็พยายามที่จะเร่งรัดขั้นตอนต่างๆครับ นะแต่มีปัญหาตอนนี้กับพวกเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีไง มีอยู่คนไม่กี่คนหรอกครับออกแม่งทุกรายการ วิจารณ์แม่งทุกรายการ ดูสิ ให้ค่าอย่างเทพไทยเสนพงษ์อย่างนี้ครับ ถามนะ มันเคยทำอะไรทำคุณงามความดีประเทศเลยครับขนาดลงเลือกตั้งแท้ๆครับ ยังมีการคอร์รัปชันเลยครับมีการซื้อเสียงเลย มันเป็นคนดีแหละครับบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยครับที่มาชี้หน้าคนนั้นคนนี้ก็ไม่ดีมึงดีนักหนาเลยไอ้ควาย ก็ต้องถามกันอย่างนี้แหละครับ วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ครับ พูดด้อยค่าเหมือนนายกรัฐมนตรีนี่ครับไม่มีภูมิความรู้เลยครับ จะกล้าไปศาลเลยครับเนี่ยยังไงก็ลาออกยังไงก็ไปไม่ไหวครับ บางคนบอกว่าเรตติ้งนี่ครับ นายกความนิยมชมชอบนายกรัฐมนตรีอยู่ระดับ4เขาบอกว่าอย่างนี้จะได้เลยครับ คือโพลนี่ครับ เขาไม่ได้ตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ คนที่ตั้งนายกรัฐมนตรีคือเสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรมากกว่าครับ นั่นคือตั้งรัฐมนตรีได้ครับโพลจะต่ำเป็นศูนย์ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลยังยกมือให้ครับ เพราะโพลนี่ครับไม่ใช่เสียงพี่น้องประชาชนครับ มันเป็นแค่วิพากษ์วิจารณ์มันแค่แสดงความคิดเห็นเท่านั้นครับเพื่อไอ้พวกที่เนี่ย ลงมติในโพลนี่ครับไม่ไปเลือกตั้งเลยซ้ำไป มันก็ชัดเจนครับ ขบวนการพวกนี้ เอาใจช่วยรัฐบาลครับเอาใจช่วยนายกรัฐมนตรีครับ ให้กลับมา ก็เป็นสิ่งหนึ่งแหละครับ ที่เรามาพูดมาจากันอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ครับนายกรัฐมนตรีไป นะให้การไต่สวนต่อศาลรัฐธรรมนูญครับ เขาบอกว่าควรที่จะถ่ายทอดครับ ผมบอกไว้เลยครับยังไงเสียศาลก็ไม่ให้ถ่ายทอดครับ เดี๋ยวจะเป็นบรรทัดฐานนะ ไม่ใช่ว่าตามใจสมใจแสวงการนะคนไม่กี่ตัวนะครับที่เดินไปเดินมากวนประเทศชาติอยู่ตอนนี้ครับไม่มีทางครับ เอาความเป็นจริงมาพูดเนี่ยผมกล้าพูดโดยซ้ำไปว่านะศาลยังไงก็ไม่ให้ถ่ายทอดครับ ที่จะให้ นักข่าวไปนั่งฟังด้วยเนี่ยไม่มีปัญหาครับแต่ถ่ายทอดไม่มีแล้วครับ นะฮะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ เอาใจช่วยนายกรัฐมนตรีครับ ยังไงก็อยู่รอดปลอดภัยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ